ดีนะทุกคนเราจะมาเล่นในคอมนะแต่ตอนนี้หาที่วางกล้องไม่ได้นะ เอิมเรามีแทบทุกตัวแล้วนะทุกคน จากคลิปที่แล้วจาก คลิปทีรีวิวเทสลา แต่ผมก็อยากทำ tier นี้ไม่รวมถึงเทสลา ไททัน แล้วก็ tier หนึ่ง ไม่รวมตัว ตัวไอ้พวก boombox แล้วก็กล่อง boombox แล้วก็กล้องโทรทัศน์ ผมจะมารีวิวใน ใบเลื่อยเทสลาแล้วก็ใบเลื่อยเทสลาทุกคนอาจจะจำได้กันแล้ว แต่ส่วนคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปที่แล้วก็ได้นะ ผมอาจจะเปลี่ยนตัวร้อยนะครับเหลือจาก สิบห้า Robux ก็เลยแต่งตัวเป็นโกโจแต่น่ากลัวไปหน่อย เรามารีวิวของหน่วยอื่นๆนะทุกคนอาจจะจำได้ ผมยังไม่มีตัวนี้นะทุกคนจำไว้ ผมจะมาใช้ตั้งแต่ตัวแรกถึงตัว ตัวนี้ไม่มีมีถึงสองตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ผมยังไม่มีตัวนี้มีแล้วตัวนี้ยังไม่ตัวนี้มีแล้ว ตัวนี้มีแล้วสามตัวอาจจะจำกันได้นะครับทุกคน อันนี้ก็คือกล้องโทรทัศน์ผมก็รีวิวได้ อันนี้บูม บูมกล้องก็มันก็ไม่เหมือนกับตัวอื่นๆไททันก็จะมีแอสโต แล้วก็ boombox ไฮ hyper boombox hyper นะ จะเรียก hyper หรือ boombox ที่แบบ supercharge ได้นะ ผมอาจจะมารีวิววันทีหลังนะ แต่ผมก็จะพยายามไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ต้องหากล้องก่อน ต้องจับมือ ผมจะลงหน้านะ นี่นะทุกคน มาทุกคน ขอเช็คกล้อง บุมกล้องไม่ต้องทำแล้วทุกคน เทสลาก็ไม่ต้องทำแล้วเหลือแค่ใบเลื่อย เราจะมารีวิวในแบบ ของทราย มาทุกคน ต้องเข้าเพิ่ม มาเริ่มจากใบเลื่อยตัวแรกนะ ผมอัดในคอมนะทุกคน เสียงลำโพงอาจจะแปลกๆแล้วนะทุกคนผมขออภัย อันนี้ก็คือ skill F นะทุกคน มาดูนะทุกคน บั๊ก ทุกคนอาจจะเคยได้ ตัวนี้มาแล้วนะทุกคน จับกล้องมาให้ดี เอาใหม่ก่อนเอาใหม่ลำโพงอาจจะ แปลกๆแป๊บนึงนะทุกคนขอโทษด้วย อันนี้ก็คือ รังแรกนะทุกคน skill แรกของ skill F skill F นะทุกคนอันนี้ แต่ไม่รู้ทำอะไรได้ แท็บปืนพ่นไฟ ตายแล้วนะทุกคน เปลี่ยนตัวครับ อันนี้ก็คือลาดใบเลื่อยนะทุกคน ผมก็จะใช้เป็น skill F คืออย่างนี้ skill F ก็คืออย่างนี้นะทุกคน ตายนะ ตัวกันเลยทีเดียว อันนี้ก็คืออย่างนี้ skill F ก็คืออย่างนี้นะทุกคน อันนี้ก็คือเหยียบได้ที่ผมทำไปตะกี้ จับกล้องมา โอ้จัดจัดจัด อาจจะแปลกๆนะเสียง ตัวต่อไปก็คือใบเลื่อยวูเมนนะ ใบเลื่อยวูเมนก็จะ damage แรงกว่าตัวอื่นๆนะ อันนี้ก็คือ skill Q นะ ก็จะเป็นใบเลื่อยขนาดเล็กที่สามารถทำได้ ส่วน skill R ก็คือลากมานะ แต่เราสามารถลากมันเองได้ อันนี้ก็คือใบเลื่อยของมัน ก็คือแรงสุดๆ อันนี้ก็คือ skill F ใช่ไหม อันนี้คือ skill F ใช่ไหม ผมใช้ skill F ไม่ได้ อันนี้ก็คือแบบ อันนี้ก็คือ skill Q นะทุกคน พามันมา อันนี้ก็คือ skill F นะ ไอ้ skill F ทำอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวไปลองนะ บักไปเนี่ย ตัวต่อไปนะ เทสลาไม่ต้องรีวิวหรอกแล้วก็หน่วยอื่นนะ ยังพูดเอง
ทำอะไรนะ
อัดคลิป
ถ้าอีกฝ่ายยกทัพมาเสริมสามหมื่นนายก็วางใจ
อะไรวะ แล้วว่ามันเกี่ยวอะไรเนี่ย
อ่ะไปลงอะไร
ลง YouTube
TikTok อ่ะ
TikTok มันนาน มันมันไม่ต้องทำอะไรไง แล้วพ่อมีอะไร
ไม่มี
ก็คืออย่างนี้นะ แค่นี้แหละ โอ้อะไร อะไรเนี่ยพ่อ
ไม่ได้ทำอะไร
แน่จริงแน่ใจ อ๋อ อันนี้คือคือตัวถัดไป ออกไปเลย อันนี้ก็คือเมื่อวานคร่าวๆ แบ่ง จุดเวลา อันก็ของรัฐ รัฐ เอ่อคอกแมนนะ ที่จะมันบอกว่าหยุดเวลาก็คือเวลาหยุด ไม่เหลือสักตัวแล้วทุกคน ไม่ใช่เอาแค่ว่า นี่ไงดูนิ่งๆ อันนี้น่าจะเป็นวูแมน
ไม่ได้ แย่สุดเรายังพอมีหนทางยอมแพ้ได้
มาเดินนาไปจากสี่ ตายเวลาจีหอย
แล้วยายจะทำยังไง
อื่นแล้วเราจะมาไททันกันดีกว่า อันนี้คือไททันคาเมล่าแมนที่ บัสซอ สอนอัปเกรดไททันคาเมล่าซอนะ อันนี้ก็คือใช่เหรอไหม คือ E R T R T เหรอ T มันสรุปอันนี้ F อันนี้ T R อันนี้ก็คือโจมตี มา
รับมือกับฮินาตะเอง ส่วนไอ้สีโมจิไง มีเพียงแค่ฮินาตะสลบก็จริงเท่านั้นแหละ เพราะงั้นได้กังวลนี่ไงไหวไหมเนี่ยเธอ มาได้ไม่เจ้าความเป็นมหาปราชญ์เลยนะ ช่วยเงียบไปทีได้ป่ะ
ตัวต่อไป
มาจะมาอยู่หลังนอกเลยต่างหากแล้ว ถ้าหากทำแบบนั้นงั้นปล่อยฮินาตะเข้ามาเพื่อเจรจา
ตัว
เป็นเช่นนั้น
เทสลาทุกคนอาจจะมีแล้ว
แล้วเรายังพอมีโอกาสที่จะเจรจากันได้
ตัวนี้อาจจะมีแล้ว ตัวนี้คนอาจจะมีแล้วแต่ผมผมถ่ายไปแล้ว
ห่วงอนาคตของ
เราจะมาถ่ายไททันก่อนไหม
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
หรือว่าจะเลือกก่อนโอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีราตรีสวัสดิ์นะทุกคน บ๊ายบาย